สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เที่ยงวันทันโลกกับผมเกษมสันต์เวชกุลครับ พบกันเป็นช่วงแรกของข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ เราไปชมข่าวทันโลกกันเลยครับ
ศึกอเลปโปไม่จบรบกันอีกรอบหลังมีเหตุโจมตีอย่างหนักด้วยปืนใหญ่ทำให้ข้อตกลงหยุดยิงเพื่ออพยพนักรบกบฏและพลเรือนออกจากซีกตะวันออกของเมืองอเลปโปทางตอนเหนือของซีเรียต้องยุติลงกลางคันขณะที่หอไอเฟลในกรุงปารีสนครหลวงของฝรั่งเศสปิดไฟมืดเมื่อคืนวานนี้เพื่อแสดงความเห็นใจชาวเมืองอเลปโป นางซาแมนธาพาวเวอร์ทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติซัดทูตซีเรีย อิหร่านและรัสเซียต้องรับผิดชอบการกระทำโหดร้ายป่าเถื่อนละเมิดสิทธิมนุษยชนในอเลปโปทูตรัสเซียตอบกลับพูดยังกับเป็นแม่ชีเทเรซาควรย้อนดูผลงานที่ผ่านมาของประเทศตัวเองด้วยด้านนายบาชาอัลอัสซาดประธานาธิบดีซีเรียเชื่อมั่นทรัมป์จะเป็นพันธมิตรกับซีเรียได้ เฮนรี่ คิสซินเจอร์อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศคนดังของสหรัฐวัย 93 ปีออกโรงวิจารณ์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐนายโดนัลด์ทรัมป์ที่เลือกผู้บริหารบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ที่มีแนวโน้มเข้าข้างรัสเซียมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรวมถึงตำหนิทรัมป์กรณีโทรสายตรงคุยกับผู้นำไต้หวันและการไม่เห็นความสำคัญของนโยบายจีนเดียว ญี่ปุ่นเร่งผลักดันการค้าเสรีญี่ปุ่นสหภาพยุโรปซึ่งอยู่ในการเจรจาขั้นสุดท้ายตั้งเป้าปิดจ็อบสิ้นปีนี้ให้ได้ขณะเดียวกันก็เตรียมผ่านกฎหมายปูทางรับธุรกิจคาสิโนหวังกระตุ้นเศรษฐกิจ 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่าล้านล้านบาทสัปดาห์นี้ด้านนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเตรียมต้อนรับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียวันนี้หวังแก้ปัญหาข้อพิพาทดินแดน2ประเทศที่ยืดเยื้อยาวนานกว่า 70 ปีให้สำเร็จ คนบราซิลนับพันคนไม่พอใจสภาและออกมาประท้วงตามท้องถนนในเซาเปาโลเมื่อสภามีมติเดินหน้ารัดเข็มขัดลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาลลงหวังแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจขณะที่ประชาชนเป็นห่วงว่าการลดการใช้จ่ายของรัฐบาลจะกระทบคุณภาพการศึกษาสาธารณสุขและที่อยู่อาศัย นายกรัฐมนตรีกรีซอเล็กซิส ซีปราสกระอักเมื่อรัฐมนตรีคลังของสหภาพยุโรปประกาศหยุดแพ็กเกจบรรเทาภาระหนี้ของกรีซซึ่งได้อนุมัติให้ไปแล้วเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาหลังพบว่านายกรัฐมนตรีซีปราสหมกเม็ดเอาเงินไปแจกผู้รับบำนาญกว่า 617 ล้านยูโรหรือประมาณ 23,000 ล้านบาทแถมยังเบี้ยวไม่ขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มตามที่ตกลงกันไว้ผู้เชี่ยวชาญชี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กรีซหมกเม็ดเช่นนี้พร้อมระบุปัญหาวิกฤตหนี้ท่วมประเทศจากกรีซเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่รอเวลาระเบิดของยุโรป นายโรดริโก ดูเตอร์เต้ประธานาธิบดี Philippines ไม่ยี่หระสังคมตะวันตกและกลุ่มนักสิทธิมนุษยชน พูดเองกับปากว่าเคยฆ่าผู้ต้องสงสัยในคดีอาชญากรรมด้วยตนเอง สมัยเป็นนายกเทศมนตรีเมืองดาวาวเพื่อแสดงให้ตำรวจเห็นว่าเขาเองยังทำได้ทำไมตำรวจจะทำไม่ได้
เป็นคนที่ไม่แคร์สื่อเอาจริงๆนะครับแม้ว่าสังคมตะวันตกสื่อตะวันตกจะรุมประณามว่าท่านประธานาธิบดีดูเตอร์เต้นั้นกำลังละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงนะครับด้วยการตั้ง ศาลเตี้ยนะครับไปยิงคนที่เขาคิดว่าเป็นพวก ยาพวกลักขโมยพวกข่มขืนทั้งหลายเนี่ยสมัยเขาเป็นนายกรัฐมนตรีเมืองดาวาวซึ่งเป็นมาประมาณ20 ปีก่อนจะเข้าขึ้นสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ เมืองดาวาวเนี่ยเคยเป็นเมืองที่อันตรายมากนะครับคนไม่ไปกันเขาก็จัดการจนเมืองเรียบร้อยนะมีประวัติบันทึกว่าเขาจัดการไปประมาณ 1,000 คนตำรวจของเขานะครับแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับเขาพูดกับนักธุรกิจนะครับในเมืองเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยยิงด้วยตัวเองด้วยไปฟังเสียงเขาเลยครับ
In Davao, I used to do it personally,
ในดาวาวผม เคยยิงด้วยตัวเองเลย
just to show to the guys that
เพื่อแสดงให้ตำรวจดูว่าถ้าผม ยิงพวกนี้ได้ทำไม
if I can do it, why can't you?
พวกคุณจะทำไม่ได้
And I go around Davao with a motorcycle, with a big bike,
แล้วผม ก็ขี่บิ๊กไบค์ไป
and I would just patrol the streets and looking for trouble also.
รอบๆเมือง ไม่ได้ตรวจเฉยๆดูอะไรที่มันไม่เรียบร้อยด้วยเนี่ยครับนี่เป็นวิสัยปกตินี่เป็น หน้าที่ปกติของ
Personal na nagmamanman sa maaaring maging trahedya o maganap na krimen pagsapit ng dilim.
คนที่ชื่อดูเตอร์ เต้นะครับตอนเขาเป็นนายกรัฐมนตรีเมืองดาวาว ครับ ก็ขี่บิ๊ก ไบค์เป็นคนชอบขี่บิ๊กไบค์มีรถเก๋งเก่าๆอยู่
Kaya para mabawasan ang kakayahan,
คันเดียวเพื่อนยกให้นะครับไปไหนมา
may ang
ไหนชอบไปด้วยบิ๊กไบค์ก็
Sinama kami ni Mayor sa pag-ikot at
ขี่นี่ที่เห็นซ้อนหลังนี่คือนักข่าว CNN อยากจะดูชีวิต
Sa diligan ng Davao na nakahubad sa krimen o lalaki,
ก่อนที่เขาจะเป็นรัฐมนตรีเป็น อย่างไรเนี่ยเขาก็พาไป นะครับเขาก็ขี่ไปตรวจเจออะไรไม่ดีนี่เขาก็จับเลยนะครับ
pagsapit ng alas 2 ng madaling araw,
สมมติว่าไปกลางวันเอาไปดูเขาไปเจอแท็กซี่หรือคนขับรถที่ทำผิดกฎหมาย
ceasefire na ang lahat sa ang nanghuhuli sa sino mang lumalabag sa ordinansang ito.
เรียกใบขับขี่เลยครับมายึดซะ ดีๆจับเองเลยยึดเองเลยนะที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยทำเองเลยนะครับเจออะไรไม่ดีนี่ค้นเองเลยนะครับจับเลยนะไปถึงตรวจเอง นะถ้าไปเนี่ยนะครับถ้าไปเจอพวกใครที่
Mismo ang nanghuhuli sa sino mang lumalabag sa ordinansa.
ประสบทุกข์ได้ยากก็จะช่วยเงินสดๆนะครับชีวิตติดดินมากนี่คือดูเตอร์เต้นะครับเนี่ยสมมติไปเจอคุณแม่ลูกอ่อนคนนี้มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองก็ควักเงินส่วนตัวให้ไปอ้าวช่วยไป เป็นคนที่เรานึกไม่ถึงจริงๆนะครับหรือว่าตัดเผ้าตัดผมก็ตัดทำร้านธรรมดา open air ที่ เราก็คนทั่วๆไปตัดกันในราคาถูกๆของเมืองไทยเนี่ยนะครับอันนี้ช่วยเห็นเลยครับอย่างเงี้ยครับ นะครับอันนี้เป็นดูเตอร์เต้นะครับ
Sinisikap niyang tuparin.
ซึ่งอันนี้ผมเรียนท่านผู้ชมงี้ครับพวกนักสิทธิมนุษยชนแล้วก็สื่อตะวันตกนั้นถือเรื่องนี้มากแต่ว่าดูเตอร์เต้เนี่ยไม่ถือ ผมคิดว่าคนเอเชียส่วนใหญ่และคนไทยก็ไม่ก็สนใจหรอกถ้าจะยิงผู้ร้ายตายไปซะบ้างแต่ในสังคมตะวันตกในสายตาของนักสิทธิมนุษยชนเขามองว่าแล้วถ้ายิงผิด ถ้าคนที่ผิดทางตัวนั้นแล้วตำรวจหรือเจ้าหน้าที่หรือดูเตอร์เต้เข้าใจว่าค้ายาแล้วฆ่าตายผิดคนเกิดอะไรขึ้นเรื่องแบบนี้เราไม่รู้สึกหรอกครับจนกระทั่งจะเป็นคนรอบตัวเราที่โดนฆ่าอย่างไม่มีความผิดนะครับอันนั้นก็เป็นดูเตอร์เต้ไปที่ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นวันนี้ต้องบอกว่าท่านนายกชินโซอาเบะเตรียมตัวเต็มที่นะครับเพื่อจะรองรับกับท่านประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินครับวันนี้ก็เดินทางถึงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ท่านนายกชินโซอาเบะก็วางแผนที่จะพาประธานาธิบดีปูตินเนี่ยไปแช่น้ำพุร้อนไปพูดคุยเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าทั้งญี่ปุ่นทั้งรัสเซียนั้นต้องการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับรัสเซียก็ต้องการพึ่งพาการลงทุนทางเศรษฐกิจจากญี่ปุ่นนะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นญี่ปุ่นก็ไปลงทุนปีที่แล้วเนี่ยไปลงทุนในรัสเซียเพิ่มขึ้นถึง 51% นะครับขณะที่ญี่ปุ่นเองก็ต้องการเทคโนโลยีเรื่องพลังงานนิวเคลียร์จากรัสเซียต้องการพลังงานทั้งหลายจากรัสเซียด้วยเพราะฉะนั้นการพูดคุยกันก็ต้องมีก็ท่านนายกชินโซอาเบะหวังว่าการพารัฐมนตรีปูตินไปนั่งอาบน้ำพุร้อนด้วยกันเนี่ยจะแก้ปัญหาหนึ่งได้ครับคาราคาซังมา 71 ปีแล้วเป็นเรื่องของหมู่เกาะ 4 หมู่เกาะครับซึ่งอยู่ติดกับรัสเซียแล้วก็ญี่ปุ่นไปดูแผนที่ครับ เนี่ยครับที่สีน้ำเงินเข้มๆทั้งหมดนี่คือ รัสเซียนะครับส่วนสีแดงข้างล่างเนี่ยนะครับเล็กๆนั่นนะยาวๆนั้นคือญี่ปุ่นนะครับแล้วท่านผู้ชมจะเห็นวงกลมเล็กๆนะฮะอยู่4วงอยู่งั้นนะครับ1วงนะฮะแล้วก็มี4จุดเล็กๆเนี่ยจะมีเกาะอยู่4เกาะครับ ต่างคนก็ต่างเรียกชื่อของเขาเองรัสเซียก็จะเรียกว่าตรงนี้เรียกว่าหมู่เกาะโคริวนะครับญี่ปุ่นก็จะเรียกว่าเกาะอิโรโตฟุคุนาชิริ ชิโตกันชิโคตันแล้วก็ฮาโบไมอะไรประมาณนี้นะครับต่างคนต่างเรียกตอนหลังสงครามโลกครั้งที่2ครับญี่ปุ่นแพ้สงครามรัสเซียก็มายึด4เกาะนี้แล้วก็ยังไม่คืนจนกระทั่งถึงวันนี้ 2488 ปีนี้ 2559 ก็ 71 ปีแล้วทำไม2ประเทศนี้แย่งเกาะนี้เพราะตรงเกาะตรงหมู่เกาะ4เกาะนี้นะครับกระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็นมาเจอกันพอดีเพราะฉะนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ว่ากันว่าเป็นบริเวณที่ปลาชุกชุมที่สุดในโลกนะครับปลาแซลมอนนะครับปลาคอตนะครับปูทะเลยักษ์หรือกระทั่งวาฬที่คนไทยชอบเรียกปลาวาฬก็มีชุกชุมมากก็เลยต้องแย่งกันหน่อยตรงนี้หวังว่าการเจอกันเที่ยวนี้และมีผลประโยชน์สมกันนั้นน่าจะทำให้สองฝ่ายคุยกันรู้เรื่องนะครับโลกจะได้เย็นลงบ้างในภาวะที่ร้อนขนาดนี้นะครับไปที่สนามบอล Indonesia ครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับที่ทีมฟุตบอลไทยแพ้ไปหลายคนอาจจะเสียอกเสียใจผมอยากให้ดูภาพนี้ดูภาพนี้แล้วอาจจะโล่งใจแทนนักบอลไทยที่แพ้และปลอดภัยกลับมาเนี่ยครับดูผู้คนเลยครับ ดูผู้คน Indonesia ที่เป็นแฟนฟุตบอลรักฟุตบอลเหมือนเราแล้วไปเชียร์กันเห็นภาพแล้วต้องบอกว่าน่าตกใจอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าไปกันมหาศาลเบียดกันเข้าขนาดนี้ต้องบอกว่ามีล้มมีเจ็บกันพอสมควรมีเป็นลมต้องใช้ออกซิเจนนะครับก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับทีมไทยเดี๋ยววันเสาร์นี้แก้ตัวกันใหม่ให้ดูว่าคน Indonesia ก็รักฟุตบอลมากเหมือนเราแต่ดูกระแสแล้วน่ากลัวจริงๆโชคดีที่แพ้กลับมานิดหน่อยนะครับมาเอาชนะวันเสาร์ดีกว่าปิดท้ายเบรกนี้ด้วยคำคมนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันครับ
การคิดเกมบาสเกตบอลได้นั้นไม่ใช่เรื่องฟลุกๆ มันถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ที่ว่าไม่มีเด็กผู้ชายคนไหนอยากจะเล่นเกมหย่อนผ้าเช็ดหน้าหรอก
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของเที่ยงวันทันโลกกับผมเกษมสันต์วีรกุลนะครับ ช่วงนี้จะมีข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีเยอะหน่อยเป็นช่วงทัน
ข่าวดีของคนอยากมีลูกเมื่อมัวซ่าอัลมาทรูชีวัย 24 ปีจากดูไบเป็นผู้หญิงคนแรกของโลกได้ให้กำเนิดลูกจากการนำเอารังไข่ที่เธอแช่แข็งไว้เมื่อครั้งยังเด็กมาทำการซ่อมแซมเนื้อเยื่อขึ้นใหม่นับเป็นครั้งแรกของโลกที่มีการนำเอารังไข่ของเด็กซึ่งยังไม่ถึงวัยเจริญพันธุ์ที่แช่แข็งเอาไว้มาทำการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อรังไข่ใหม่จนสามารถทำการปฏิสนธิเป็นตัวอ่อนได้สำเร็จ ซาร่าแมทธิวคุณหมอของเธอบอกว่านี่เป็นผลความก้าวหน้าทางการแพทย์และคิดมาตลอดว่าการปลูกถ่ายรังไข่จะได้ผลดีในผู้หญิงที่มีอายุแต่ไม่คิดเลยว่าถ้าเราใช้เนื้อเยื่อจากเด็กที่แช่แข็งไว้มันจะกลับมาทำงานได้ดีอีกครั้ง รัสเซียเผยสนใจร่วมมือกับเอเชียมากขึ้นหวังได้จุดแข็งด้านการมีวินัยของคนเอเชียโดยเฉพาะคนเอเชียใต้เช่นอินเดียปากีสถานและบังคลาเทศมาร่วมกับความคิดสร้างสรรค์ของรัสเซียเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของรัสเซียในอนาคตต่อไป ด้านนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเมืองใหญ่อันดับ2ของรัสเซียเตรียมผ่านร่างกฎหมายสุ่มแจกกรีนการ์ดแก่ผู้ต้องการมาอาศัยในเมืองหวังได้แรงงานเพิ่มเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงาน ชาวทวิตเตอร์มีเฮเมื่อล่าสุดแอปพลิเคชัน Twitter เพิ่มฟังก์ชันไลฟ์กันสดๆได้แล้วผ่านแอปพลิเคชันที่ใช้ชื่อว่า Periscope เพียงแค่คลิกปุ่ม Go Live ก็เริ่มบันทึกภาพเหตุการณ์สดแพร่ภาพได้ทันทีโดยผู้ติดตามสามารถแสดงความคิดเห็นและส่งสัญลักษณ์รูปหัวใจแสดงความชื่นชอบได้อีกด้วย Nintendo เกมแรกออกแล้วหลังจากรอมานาน 2 ปี และเกมแรกบนสมาร์ทโฟนคือ Super Mario Run ซึ่งจะเปิดตัวเวลา 5 โมงเย็นตามเวลาประเทศญี่ปุ่น หรือประมาณบ่าย 3 ตามเวลาประเทศไทยในกว่า 151 ประเทศ แสงไฟที่สวยงามบริเวณแม่น้ำเมกุโระในกรุงโตเกียวกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ฮิตที่สุดของนักท่องเที่ยวตอนนี้ ซึ่งแสงสว่างที่ว่านี้มาจากพลังงานไบโอดีเซลทำมาจากน้ำมันครัวเรือนใช้แล้วจากบ้านเรือนและร้านอาหารต่างๆ สามารถนำมาใช้เปิดไฟ LED ได้ถึง 420,000 ดวงตลอดสองฝั่งของแม่น้ำ แคลิฟอร์เนียเดินหน้าออกมาตรฐานใหม่สำหรับคอมพิวเตอร์และจอ หวังลดการใช้พลังงานและก๊าซเรือนกระจก คาดราคาขายอาจสูงขึ้น 14 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 490 บาทต่อเครื่อง ขณะที่ผู้ใช้จะสามารถประหยัดค่าไฟได้ 1,400 บาทภายใน 5 ปี ส่งผลให้คนทั้งแคลิฟอร์เนียประหยัดค่าไฟได้ปีละ 13,000 ล้านบาทต่อปี และหากทุกรัฐหันมาใช้มาตรฐานเดียวกับแคลิฟอร์เนียสหรัฐจะประหยัดค่าไฟได้มากถึง 70,000 ล้านบาทต่อปี โดนแฮ็กอีกแล้วสำหรับบริษัท Yahoo ที่เปิดเผยว่านี่เป็นครั้งที่2แล้วที่โดนแฮ็กซึ่งจะมีบัญชีผู้ใช้มากกว่า 1,000 ล้านบัญชีที่ได้รับผลกระทบ Yahoo ยังบอกอีกว่ามีข้อมูลส่วนบุคคลอย่างน้อย 500 ล้านบัญชีถูกขโมยไปแล้วในปี 2557 ซึ่งแฮกเกอร์เหล่านี้คือคนที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐและจะขโมยข้อมูลส่วนตัวเช่นอีเมลเบอร์โทรศัพท์และวันเกิด
ในความทันสมัยในความไวมีความน่ากลัวอยู่นะครับข่าวในช่วงทันสมัยมีหลายข่าวท่านผู้ชมจะเห็นว่าสามารถดูแล้วเอาไปประยุกต์ใช้บางอย่างน่าจะในประเทศไทยเราบ้างนะครับไปดูกันที่อังกฤษครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการส่งของด้วยโดรนแล้วไปดูครับ13วินาทีทำอย่างไรครับ ก็มีคนมาสั่งซื้อของนะครับเป็นข้าวโพดคั่วครับเป็นการทดลองซึ่งได้รับอนุญาตจากทางการเรียบร้อยหลังจากคลิกคอมพิวเตอร์เสร็จปั๊บนะครับ13 นาทีเท่านั้นเองก็ถือว่าเทคโนโลยีของโดรนนี้จะขนของได้ประมาณ2กิโลเศษๆครับตอนนี้
These modest-looking buildings contain innovative high-end technology.
ความสูงที่เขาบิน อยู่บินสัก 100 กว่าเมตรนี่ดูระบบนะครับพอสั่งซื้อปั๊บเขาเอาของใส่ กล่อง
Here's how it works.
นะครับพอกล่องเสร็จก็มาใส่
Moments after receiving the order,
บรรจุ ตัวโดรนแบบนี้นะ ครับ
electrically powered Amazon drone makes its way down an automated track
ตัวโด รนก็จะค่อยๆ เคลื่อนที่ออกไปตามรางส่ง ทั้งหมดนี้เป็นการ
and then rises into the sky
ทำอัตโนมัติทั้งสิ้นนะครับจะ
with the customer's package on board.
ไม่มีคนมายุ่งเลยแล้วก็พอถึงลานออกก็โดรนก็จะบินไป
These drones are autonomous,
ตาม
take off to landing and return completely on their own,
จุดเป้าหมายที่กำหนด GPS เป็น ตัวนำไป นะครับทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเป็นอัตโนมัติหมดเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะบินไปถึงจุดลูกค้าทั่วไป
cruising quietly below 400 feet, carrying packages up to 5 pounds and guided by GPS.
ก็ต้องมีฐานให้ลงครับจะมีจุดนัดหมายกัน
Our systems are designed to find their destinations safely.
เดี๋ยวยังดู บ้านนี้นะครับเขาก็จะมาลง ก็รอละ จะมีฐานให้ลงแบบนี้ครับโดรนก็
Within 30 minutes of placing the order,
จะมา drop ของเอาของ ปล่อยวางไว้
the customer receives their package. For this initial trial, customers can choose from the latest tech gadgets to their dog's favorite
ครับ แล้วก็บิน ไป นะครับ ตอนนี้ก็ยังทดลองอยู่ให้สั่งซื้อสินค้าได้ไม่กี่อย่าง ครับแต่ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย
We will use the data gathered during this beta test
ถ้าทางการ
and the feedback provided by customers to expand the private trial to more customers over time.
อังกฤษ อนุมัติก็คิดว่า ลูกค้าจะ สามารถสั่งได้ทุกอย่าง เขาคาด การณ์กันว่าการส่งของทางอากาศด้วยโดรนเนี่ยนะครับถ้า ของชิ้นเล็กๆเนี่ย
We're starting with 2 customers now,
ค่าขนส่งจะ ถูกลงไปอย่างมาก
and in the coming months, we'll offer participation to dozens of customers.
นะครับต้นทุนเขาบอกว่าประมาณ 1 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองคิดเป็นเงินนะครับนั่นเป็นอีกอันหนึ่งเป็นผลนะครับ Amazon Go ได้โชว์ไปแล้วนะครับดูสั้นๆนิดหนึ่งนะครับสัก10วินาทีเนี่ยครับนี่เป็นร้านคอนเซปต์ของ Amazon คือเดินเข้ามาเอาโทรศัพท์มือถือแล้วแตะ หยิบของ แล้วก็เดินผ่านออกไป นะครับแล้วก็ จะไปคิดตังค์กันในระบบกันเองในมือถือกันเองญี่ปุ่นไปไกลกว่านี้ครับไปดูของญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมครับ ญี่ปุ่นเนี่ยที่ห้างลอสันนะครับเขาได้จับมือกับ Panasonic ยักษ์ใหญ่ทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับจับมือกันพัฒนาดูนะครับถือตะกร้ามา เลยครับอ่านเสร็จ2ชิ้นในตะกร้าใส่ลงไปเสร็จแล้วเอาตะกร้านี้มาวางที่แท่นคิดเงินท่านผู้ชมครับดูนะครับ ก็กดปุ่มให้คิดเงินกดปุ่มปั๊บ นะครับกดปุ่มเสร็จปั๊บก็เอาบัตรเครดิตไปรูดด้านขวามือเห็นไหมครับบัตรเครดิตรูดเสร็จปั๊บตะกร้านี้จะนะครับด้านนั้นเสร็จออกมาแล้วครับคือนี่ใส่ถุงเสร็จเรียบร้อย ใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ญี่ปุ่นคิดแบบนี้ครับพานาโซนิกกับลอสันคิดแบบนี้เพราะว่าคนน้อยลงเข้าอัตโนมัติมากขึ้นเร็วมากขึ้นนะครับบอกว่าตอนนี้เริ่มทำได้แล้วนะครับแล้วก็เริ่มให้บริการบางสาขาจะมีมากขึ้นในปลายปีหน้าในกลางที่สู้กับอเมซอนดูว่าใครจะชนะใครกันครับอันนั้นเป็นทั้งหมดครับและสุดท้ายครับจะเป็นคลื่นนะครับจะเป็นคลื่นที่สูงที่สุดนะครับที่นักเล่นคลื่นชอบกันมากบันทึกสถิติว่าเป็นคลื่นที่สูงที่สุดในโลกครับ19 เมตรไปดูครับ นี่ถือว่าเป็นคลื่นที่สูงที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีบันทึกกันมาไว้นะครับสูงประมาณตึก6ชั้นนะครับไม่แน่จริงเล่นไม่ได้แน่นอนเอามาฝากกันไว้ครับ นี่ ไม่รู้ว่าน่ากลัวหรือน่าสนุกมากกว่ากันนะครับ ครับเอาละครับนั่นเป็นทั้งหมดของเที่ยงวันทันโลกนะครับชอบรายการแบบนี้ชมย้อนหลังได้ที่เว็บนะครับครอบครัวข่าว3ครับหรือว่าไปที่แฟนเพจเที่ยงวันทันโลกช่อง 33 นะครับผมจะขออนุญาตลาไปด้วยเฉลยคำคมวันนี้สวัสดีครับ
การคิดเกมบาสเกตบอลได้นั้นไม่ใช่เรื่องฟลุกๆ มันถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ที่ว่าไม่มีเด็กผู้ชายคนไหน อยากจะเล่นเกมหย่อนผ้าเช็ดหน้าหรอก โดยดร.เจมส์ ไนสมิธผู้ริเริ่มการคิดค้นกีฬาบาสเกตบอลขึ้นในปี 2403 เจมส์ ไนสมิธลองเล่นบาสเกตบอลครั้งแรก